วันนี้จะมาเปลี่ยนโฟลว์สวิตช์อุปกรณ์ตัวหนึ่งของปั๊มน้ำมิตซูถังเหลี่ยมรุ่น EP305 อาการก็คือเสียบปลั๊กไฟเข้าไปแล้วนะครับ แต่ปั๊มไม่ทำงานตรวจแล้วพบว่าโฟลว์สวิตช์ตัวเก่ามีชิ้นส่วนในวงจรไหม้เสียหาย เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนโฟลว์สวิตช์กันครับ
อันดับแรกถอดปลั๊กไฟปั๊มน้ำและปิดวาล์วน้ำเข้าและออกของปั๊มน้ำให้เรียบร้อย ใช้ไขควงเปิดฝาครอบปั๊มน้ำและฝาครอบของโฟลว์สวิตช์ออกก็จะพบสายไฟ 3 สายคือสีเทาสีแดงและสีดำและให้ตรวจสอบลูกยางตรงนี้ด้วยนะครับ ห้ามหายนะครับ เพราะว่าเจ้าลูกยางตัวนี้นะครับจะป้องกันน้ำรั่วนะครับ เวลาเราประกอบโฟลว์สวิตช์เข้าไป หลังจากนั้นก็เอาโฟลว์สวิตช์ตัวใหม่ตัวนี้ผมซื้อทางออนไลน์นะครับ เอามาประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็ต่อสายไฟแยกตามสีของมันได้เลย แต่ก่อนจะใส่ตัวใหม่ลงไปให้ตรวจเช็คใบพายว่าไม่หลุดและสามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกไม่ฝืดนะครับ เจ้าใบพายตัวนี้จะมีแม่เหล็กนะครับอยู่ข้างใน โฟลว์สวิตช์จะมีฐานเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งตัวใหม่ที่ซื้อมาจะไม่มีให้เรานะครับ เราต้องนำมาจากของเก่านะครับ มาเพื่อประกอบด้วยนะครับ เมื่อเวลาเราประกอบเข้าไปนะครับ มันก็จะประกอบเข้ากับฐานแบบนี้ได้แนบสนิทเลยนะครับ เมื่อเวลาเราประกอบเข้าไปนะครับ เจ้าใบพายมันก็จะตั้งอยู่นะครับในท่อน้ำ หลังจากนั้นให้เราวางลงไปในลักษณะให้อยู่แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะแนบลงไปสนิทพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ข้างบนเนี่ย มันจะมีฝาครอบนะครับ เพื่อใส่ลงไป แล้วก็ยึดด้วยน็อต4ตัวนะครับ ที่ไขควงผมชี้อยู่นะครับ อันดับแรกเราต้องยึดน็อตก่อนนะครับ4ตัว แล้วก็ตรวจเช็คดูด้วยนะครับว่าทุกอย่างมันลงล็อกพอดีไหมนะครับ เพราะว่าเขาทำมาเนี่ยเขาจะให้เราลงประกอบพอดีหมดเลยนะครับ ไม่มีส่วนไหนส่วนเกินหรือว่าไม่มีส่วนไหนล้ำออกไปนะครับ มันจะประกอบลงตัวพอดีเลย แล้วก็อย่าลืมเสียบแจ็คของ Pressure Switch นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เสียบลงไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเสียบไม่ถูกมันจะไม่สามารถเสียบลงไปได้นะครับ ถ้าเราเสียบถูกมันก็จะเสียบลงล็อกพอดีนะครับ อันนี้ผมกำลังขันตัวน็อตเข้าไปนะครับ เพื่อยึดเข้ากับฐานมันนะครับ ก็ขันให้ครบทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ขันพอแน่นตึงมือพอนะครับ อย่าไปขันแน่นมากเดี๋ยว มันจะแตกนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายไฟให้เรียบร้อย สีแดงเข้ากับสีแดง สีดำเข้าสีดำ สีเทาเข้าสีเทานะครับ แล้วก็พันเทปให้เรียบร้อยด้วย เมื่อต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาฝาครอบเข้ามาครอบนะครับ แต่ทีนี้ตรงฝาครอบเนี่ยมันจะมีตรงส่วนที่ เอาไว้ให้สายไฟนะครับ ลอดเข้าไปในตัวของโฟลว์สวิตช์นะครับ เราก็จัดระเบียบสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันอยู่ในส่วนที่ว่ามันลอดเข้าไปในช่องได้พอดีนะครับ ตรงฝาครอบเวลาเราหมุนเข้านะครับ ก็จะมีน็อต2ตัวนะครับให้เราใช้ไขควงนะขันเข้านะครับ แต่ตรงฝาครอบเวลาเราประกอบเข้านะ ให้สังเกตดีๆนะครับ ว่ามันจะมีส่วนเว้าที่รับกันกับ pressure switch นะครับ นั่นคือถ้าเราส่วนเว้าเข้าหันไปหาทาง pressure switch เนี่ยแสดงว่าเราประกอบถูกแล้วนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราเสียบไฟดูนะครับ จะมีไฟสีเขียวนะครับ standby ให้เราเห็นนะครับ ก่อนจะเสียบไฟก็เปิดน้ำเข้า เปิดน้ำออกให้เรียบร้อยนะครับ เข้าปั๊มแล้วออกปั๊มให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทดสอบดูเลยครับ ลองเปิดก๊อกน้ำดูว่ามีการไหลไหม นะครับ ปั๊มน้ำทำงานไหมนะครับ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ให้เอาฝาครอบปั๊มนะครับ ปิดได้เลยสำหรับการเปลี่ยนโฟลว์สวิตช์ของปั๊มน้ำถังเหลี่ยมของ Mitsubishi นะครับ ก็คงมีขั้นตอนเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ